ชื่อร้าน เอ เดรส ครับ ผมโครงการ สิบแปด ซอย สาม ครับ ห้อง 305 ครับ คอนเซปต์ร้านก็คือเป็นสวยเก๋เท่ทุกแนวครับ
โอเค ช่วยแนะนำสินค้าสักทีนะ
ครับผมก็เป็นเดรสตัวนี้เลยครับ
อ่าเดรสตัวนี้
ครับผมตัวนี้จะเป็นเดรสที่เป็นจีบระบายอะครับ ผ้าตัวนี้คือจะพิเศษหน่อยที่เป็นผ้าเนื้อ silk อะครับ
อืม
เรียกว่าผ้า silk อะครับ ตัวนี้คือใส่นุ่มสบาย แล้วก็ตัวซับในเนี่ยค่อนข้างดี
อืม
ตัวนี้นี่คือเราเน้นขายราคาส่งที่ไม่แพงมากอะครับ ผ้าเนี่ยต้นทุนมาสูงแต่เราขายราคาเน้น
อืม
ถูกๆอะครับ ก็แวะจตุจักรแวะที่ร้าน เอ เดรส ที่โครงการ สิบแปด ซอย สาม ได้ครับ